วันนี้ผมก็จะมารีวิว Bottomless จากนิติ The Craft Shop นะครับผม ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมามากนะครับผม แต่เอาจริงๆแล้วก็เตรียมตัวนั่นแหละครับผมเนี่ยทำเป็นเซตเรียบร้อยนะฮะเพราะปกติแล้วโต๊ะกินข้าวผมนี่ก็โคตรเละนะครับผมไม่ได้เรียบร้อยกันสักขนาดนี้ แต่วันนี้พลาดอย่างหนึ่งคือกลับบ้านมาไม่ได้เอาอุปกรณ์ที่ร้านมานะฮะ พวกรถสิงลิงของอะไรต่างๆ ตัวเกียร์กาแฟอะไรอย่างเงี้ยมีเจ้าตัวนี้เป็นพระเอกนะครับอ่า Bottomless นิติ The Craft Shop เป็นแบบสแตนเลสนะฮะ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กันที่นี่นะครับทิปิก้านะครับ เป็นกาแฟลาวนะครับ ที่เราเคยรีวิวกันไว้นะ ตอนนี้ก็เอามาใส่ขวดของโอกาสไปแล้วนะนางเอกเข้ามาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Puck Screen นะครับผม อ่ะ Basket ห้าสิบเอ็ดอ่ะที่ต้องมีตัวนี้เป็นสอง cup นะครับสอง cup อ่าถ้วยตวงก็มีประกาศน้ำร้อนครับ แล้วขาดไม่ได้เลย นี่ครับ Staresso sp300 และแท่นสกัดกาแฟของพี่นิติ The Craft Shop เช่นกันครับผม ไปกดกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะใช้บทแค่ เก้า คลิกก็พอนะครับ นี่ยัดอย่างนี้ไปเลย ได้ไหม ได้ไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาละ มาละ เริ่มหกแล้ว โอเค โอเค ลืมไม่ได้เลย Puck Screen นะครับ ดูซิว่าจะกดเพลินจนเกิน ratio หรือเปล่า แหมมันเหมือนได้ของเล่นใหม่นะฮะ แล้วเราก็ จะเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะ ผลจะออกมาเป็นอย่างไร โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  โอเค ไปเลยนะครับ ไอ้ยา เอ้ยไม่ทัน อ่านี่เลย พระเอกของเรา ว้าว โอ้เครม่าออกมาสวยงาม โอเค นมน่าจะเกินสิบห้านาทีแล้วแหละ ดูซิเป็นอย่างไร โอ้ย โอ้ dirty ฉัน dirty โอ้ย ว้าว ถึงลาวเลย ถึงลาวเลย dirty อืม อืม โอ้ ชัดมากๆ ลาวเลย สปปลาวเลย อ่ะเอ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 ะ เสียงเสียงว่า เสียงสูบเริ่มไปแล้วนะครับผม โอ้ย โอ้โหดูสิ เอ๊ะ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  โอ้ย โอ้ย ดูสิ โดนจนไปกลายเป็นฟองเลย เสียดสีจนกลายเป็นฟอง โอ้โห อีอีอี อี โอ้ย โอ้ แห้งแล้ว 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 กิโมจิ อีกคืออีกคืออีกคือกิโมจิ อีตายอีตายอีตาย จะบอกว่าไม่ร้อนเลยก็ไม่ได้นะฮะ ก็จะมีความอุ่นๆอยู่ แต่ก็ถือว่าจับได้ ไม่ได้แบบโอ้โหลวกมือ มีความอุ่นๆ นี่ Puck Screen ที่ใส่ไว้ โอ้ เอาจริงรสชาติ ชัดขึ้นเยอะจริงๆเลย อันนี้แล้วแต่รสนิยมคนนะ ต้องลอง test ดูเอง บางครั้งบอกก็เดี๋ยวอาจจะเวอร์ไปนะ ลองไปทำกันดูนะครับ สะดวกแล้วก็สะอาดนะ ใช้ตัวนี้ด้วย ไปล้างเหลือผ้าเช็ดนะฮะ แล้วก็รับ ใส่ทำต่อได้เลย บอกเลย ว้าว ว้าว
อืมคราวนี้เรามาบดที่แปดคลิกนะครับผม แทมแบบไม่แน่นมากนะ ลองดูแล้วใส่ Puck Screen เข้าไปด้วย ดูซิมันจะออกมาเป็นอย่างไรโอ้โหเดี๋ยวเราก็ preheat เรียบร้อยแล้วนะ โอ้อุ่นๆเลย นี่แบบแทมไม่แน่นครับผมนะเข้มข้นเลยคราวนี้ กำลังดี ก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ใช่ ไม่ใช่แก้วนั้นแก้แก้ทดลองทำ อืม อะไรหกแก้วไม่เข้าใจ ใช่ ใช่ครับ เข้มข้นนะครับผม จับเสือหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ครั้งแรก เข้มมาก
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your
มามามาครับแม่